คนตายแล้วไปไหน คำถามนี้ไม่เคยเก่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่พันปี ในโลกของพระพุทธศาสนาคำตอบไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เป็นภาพที่ชัดเจน ลึกซึ้ง และมีลำดับอย่างมีระบบ พระพุทธองค์ตรัสถึงดินแดนเหนือมนุษย์ ว่าแม้ร่างกายนี้จะดับไป จิตวิญญาณก็ยังสืบต่อภพชาติ และหนึ่งในภพภูมิที่งดงามที่สุด ก็คือ สวรรค์ แต่สวรรค์ตามพุทธศาสนาไม่ใช่ดินแดนของนิรันดร์ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด หากแต่เป็นผลของบุญที่ผู้คนได้กระทำไว้ ที่นั่นไม่มีคำว่าหิว ไม่มีคำว่าแก่ ไม่มีคำว่าทุกข์ มีเพียง ความสุข ความเบิกบาน ความสงบ ความงามที่เกินจินตนาการ และความงามนั้นไม่ใช่สิ่งที่เทวดาใฝ่หา หากแต่เป็นผลพลอยได้จากความดีที่พวกเขาเคยทำไว้ในยามเป็นมนุษย์ วันนี้ขอพาทุกคนเดินทางขึ้นสู่ทิพยสถาน สู่โลกแห่งวิมานแก้ว สวนทิพย์และจิตใจที่เบากว่าเมฆ เราจะเริ่มจากชั้นที่ใกล้มนุษย์ที่สุด แล้วไต่ระดับขึ้นไป จนถึงจุดที่แม้แต่คำพูดก็ไม่อาจพรรณนาได้ครบ เราจะเริ่มจาก สวรรค์ชั้นที่หนึ่งจาตุมมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นแรกในกามภพ ที่ซึ่งมีดอกไม้บานทั้งปี ท้องฟ้าไม่รู้จักความมืด และไม่มีคำว่าความทุกข์ให้ต้องเอ่ยถึง ลักษณะทั่วไปของสวรรค์ชั้นนี้ สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นดั่งชายแดนแห่งสวรรค์ ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด อยู่ถัดขึ้นไปจากยอดเขาพระสุเมรุ มีขุนเขาแวดล้อม มีแม่น้ำใสไหลริน มีภูมิทัศน์งดงามเกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการได้ ต้นไม้ทิพย์แตกต่างจากไม้ในโลกมนุษย์ ทุกใบไม้ทรงกลิ่นหอมอบอวล กลิ่นหอมในอากาศล่องลอยตลอดเวลาเหมือนกลิ่นดอกไม้นับล้านสายพันธุ์ เสียงดนตรีทิพย์ดังแผ่วเบา ไม่มีใครเล่น แต่ก็มีอยู่เองทุกเมื่อ ไม่รบกวนใจ แต่ชวนให้ใจสงบ ท้องฟ้า ไม่ร้อน ไม่หนาว ไม่มีเมฆฝน มักเป็นสีฟ้าใส หรือเรืองแสงอย่างนวลตา เทพเหล่านี้อยู่ภายใต้การดูแลของจาตุมมหาราชสี่องค์ ได้แก่ 1. ท้าวทัตรัตราชาแห่งคนธรรพ์ ทิศตะวันออก 2. ท้าววิรุฬหก ราชาแห่งครุฑทิศใต้ 3. ท้าววิรูปักษ์ราชาแห่งนาค ทิศตะวันตก 4. ท้าวเวสสุวรรณ ราชาแห่งยักษ์ ทิศเหนือ เทพเหล่านี้เป็นผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ และคอยกำราบอมนุษย์ที่ทำผิด ภาพชีวิตในสวรรค์ชั้นนี้ ไม่มีความหิว ไม่มีโรค ไม่มีความชรา ไม่มีน้ำตา และไม่มีเสียงสะอื้น เทวดาในชั้นนี้ไม่มีภาระทางโลก ไม่ต้องกินอาหารแบบมนุษย์ แต่อาศัยกลิ่นทิพย์เป็นภักษา ผิวกายของเทวดาเรืองแสงจากบุญ เปล่งประกายเหมือนทองอร่ามในเวลาย่ำรุ่ง การเดินทางไม่มีการเดินจริง แต่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้โดยไม่ต้องออกแรง วิมานทิพย์เป็นปราสาทที่งดงามราวหยาดเพชรลอยฟ้า ไม่ต้องสร้างเอง เกิดจากบุญที่สั่งสมไว้ ความสวยงามทางจิตใจ ไม่เพียงแค่ความงดงามภายนอก แต่ภายในจิตใจเทวดาชั้นนี้ ไม่มีโทสะ ไม่ริษยา ต่างชื่นชมบุญกุศลของกันและกัน ชีวิตเปี่ยมด้วยความเบิกบาน อ่อนโยน และเป็นมิตร แม้จะมีแต่ความสุข แต่พระพุทธองค์ยังเตือนว่า แม้เทวดาในจาตุมหาราชิกา เมื่อบุญหมดก็ย่อมจุติลง เกิดเป็นมนุษย์หรือถึงภูมิที่ต่ำกว่า ดังนั้นแม้จะสุขอย่างยิ่ง แต่ก็ยังเป็นภพที่ไม่ยั่งยืน เป็นเพียงที่พักของผู้มีบุญชั่วคราว สวรรค์ถัดมา ชั้นที่สอง ดาวดึงส์ ที่ซึ่งท้องฟ้ามิได้มีแค่สีฟ้า แต่ประดับด้วยแสงสีจากวิมานที่ไม่มีวันเสื่อม แสงทิพย์สาดส่องทั่วจักรวาล แม้จะลืมตาอยู่ ก็คล้ายฝันอยู่ในดินแดนที่ไม่มีทุกข์ ดาวดึงส์เป็นสวรรค์ที่ตั้งอยู่เหนือเขาพระสุเมรุโดยตรง รายล้อมด้วยยอดเขาย่อยสี่ทิศ รวมทั้งหมด 33 ยอด มีพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้ครอง ดาวดึงส์แปลว่า 33 หมายถึงที่อยู่ของเทพ 33 องค์ ที่เคยเป็นพราหมณ์มาก่อน แล้วบำเพ็ญทาน ศีล จนได้เกิดในสวรรค์นี้ ที่แห่งนี้เป็นเสมือนศูนย์กลางแห่งทิพยาอำนาจ แสงสว่าง และความอิ่มเอิบใจของสวรรค์ทั้งปวง ความสวยงามนั้นมากมายเกินพรรณนา ลองจินตนาการถึงสวนที่ไม่มีวันเหี่ยวแห้ง ลำธารที่ไหลไม่มีที่สิ้นสุด เสียงดนตรีที่เกิดจากสายลม และวิมานลอยฟ้าที่ส่องแสงไม่รู้ดับ ส่วนวิมานมีรูปร่างไม่แน่นอน เพราะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามบุญของผู้เสวย แพรวคราวด้วยแก้วทิพย์หลากชนิด เช่น แก้วมณี แก้วไพฑูรย์ส่องประกายยิ่งกว่าเพชรใดๆ ไม่มีฝุ่น ไม่มีคราบ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีผู้รับใช้ เพราะสิ่งเหล่านี้ปรากฏตามบุญโดยไม่ต้องลงแรง และมีสวนนันทวันหรือเรียกว่าสวนทิพย์ เป็นสถานที่พักผ่อนของเทวดา เต็มไปด้วยดอกไม้ทิพย์ที่บานไม่มีร่วง ต้นไม้สูงใหญ่เรียงเป็นแนวระเบียบ สายลมไม่ต้องร้องขอ แต่พัดมาเองอย่างอ่อนโยน กลิ่นดอกไม้ไม่ใช่แค่หอม แต่เย็นในใจ เหมือนกลิ่นบุญที่แผ่จากจิตอันบริสุทธิ์ เทวดาในชั้นนี้มีผิวเปล่งประกายจากบุญ ผิวพรรณละเอียดอ่อนดั่งทองคำแท้ผสมแก้ว เครื่องแต่งกายทิพย์ไม่มีตัดเย็บ แต่ห่มคลุมอย่างสวยงามพอเหมาะพอดี ไม่มีโรค ไม่มีเหงื่อ ไม่มีร่างกายที่ต้องอาบน้ำ ลมหายใจเป็นกลิ่นดอกไม้ ไม่มีคำหยาบ ไม่มีเสียงตะโกน มีแต่ภาษาทิพย์ที่สื่อใจถึงใจ พระอินทร์เป็นผู้ครองสวรรค์ชั้นนี้ มีนามเดิมว่ามฆมานพ เป็นพราหมณ์ในชาติหนึ่งที่สร้างบุญร่วมกับสหายอีก 32 คน สร้างถนน ขุดสระน้ำ แจกจ่ายของ จึงเกิดในสวรรค์พร้อมกันทั้งหมด พระไตรปิฎกบรรยายไว้ว่า ท้าวสักกะมิได้หลงในอำนาจ แต่ยังแสดงความเคารพในพระอรหันต์และฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเสมอ ความสุขจากสวรรค์ชั้นนี้ไม่ได้มาจากวัตถุ แต่จากความอิ่มบุญในจิต แม้จะไม่มีวันต้องหิวหรือเหนื่อย แต่เทวดาชั้นนี้ก็ไม่ประมาท และมักสรรเสริญการทำความดีของตนและผู้อื่น มีการประชุมธรรม สนทนาธรรม และฟังพระธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จไปแสดงธรรมยังชั้นดาวดึงส์เช่น เทศนาอภิธรรมปิฎกแด่พระพุทธมารดา แม้สวรรค์จะยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ยังไม่พ้นจากการเปลี่ยนแปลง เทวดาผู้หมดบุญก็ต้องจุติลงได้ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า แม้ดาวดึงส์จะงดงามเกินเปรียบ แต่ก็ไม่ใช่ที่พึ่งอันถาวร หากยังไม่พ้นจากวัฏฏะ ต่อไป สวรรค์ชั้นที่3ยามา ณที่ซึ่งไม่มีคำว่าเวลา ไม่มีวัน ไม่มีคืน มีแต่ความสุขที่ไหลเรื่อยดั่งสายน้ำ ไม่เร่ง ไม่ลด ไม่จางหาย สวรรค์ชั้นยามาอยู่เหนือชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปอีก เป็นสถานที่ที่แม้แต่คำว่า กลางวันหรือกลางคืนก็ไม่อาจใช้ได้ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยแสงทิพย์ที่เรืองรองอยู่ตลอด ไม่มีดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ แต่สว่างด้วยบุญของเทวดาเอง ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงชั้นยามาว่า เป็นแดนของผู้ล่วงพ้นจากเครื่องปรุงแต่งหยาบ ที่นี่ไม่มีเสียงทะเลาะ ไม่มีความเศร้า ไม่มีแม้แต่ความคิดลบ พื้นดินของยามาไม่ใช่ดินที่แข็งหรือร้อน แต่เป็นพื้นวิมานอ่อนนุ่มเหมือนเมฆ บางแห่งเหมือนหญ้านุ่ม บางแห่งเหมือนแสงสีทองที่รองรับทุกก้าวย่าง ต้นไม้ทิพย์ใหญ่โต มีกิ่งก้านโค้งสวยเหมือนร่ม มีดอกเรืองแสงที่ไม่เคยโรย กลิ่นหอมที่แทรกอยู่ในลมหายใจ ไม่ต้องสูด แต่เป็นเหมือนพลังชีวิตที่ไหลเวียนอยู่เสมอ ลำธารที่ไหลผ่าน ไม่มีเสียงน้ำกระทบหิน แต่มีเสียงดนตรีทิพย์ไหลออกจากสายน้ำแทน ส่วนลักษณะของเทวดาชั้นยามานั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ไม่ต้องพูดแต่เข้าใจกันได้ ไม่ต้องกิน แต่ไม่เคยหิว ไม่ต้องแต่ง แต่ทุกสิ่งงามโดยธรรมชาติ เทวดาในชั้นนี้มีรูปลักษณ์งดงามกว่าชั้นล่างหลายเท่า ใบหน้าเรียบสงบ ไม่มีราคะหรือโทสะแม้แต่น้อย การสื่อสารกันไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยจิตสื่อจิตหรือญาณเข้าใจกันทันทีแม้ไม่เอ่ยปาก ไม่มีมลทิน ไม่มีความอยากรบ ไม่มีเหน็ดเหนื่อย การปรากฏตัวของเทวดาแต่ละองค์ เหมือนการปรากฏของแสงอรุณ คืออบอุ่น งดงาม และสงบอย่างลึกซึ้ง สวรรค์ชั้นยามาไม่ได้เน้นความสุขจากรูป เสียง กลิ่นเหมือนชั้นล่างๆ หากแต่เป็นความสุขที่เกิดจากจิตละเอียด อ่อนโยน และไร้เครื่องรุกราน พระไตรปิฎกบางตอนกล่าวไว้ว่า เทวดาชั้นยามาไม่ได้หัวเราะเพราะเสียงขบขัน แต่หัวเราะเพราะใจอิ่มด้วยธรรม ชื่อยามามาจากคำว่ายาม ซึ่งในที่นี้หมายถึงผู้พ้นจากเวลาทั้งปวง ไม่มีคำว่าเมื่อวานหรือพรุ่งนี้ ไม่มีการนับวันเดือนปี มีเพียงปัจจุบันอันเต็มไปด้วยสุขและสงบอย่างไร้ขอบเขต แม้จะละเอียดงดงามเพียงใด ก็ยังอยู่ในวัฏสงสาร เทวดาชั้นนี้เมื่อบุญหมดก็สามารถจุติหรือดับความเป็นเทวดาได้แล้วไปเกิดใหม่ได้ ต่อไป สวรรค์ชั้นที่ 4 มีชื่อว่า ดุสิต ดินแดนแห่งความหวังอันสูงสุด ที่ซึ่งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายรอวันเสด็จลงมาช่วยโลก ดุสิตเป็นชั้นสวรรค์ที่สูงกว่ายามา ตั้งอยู่ในแดนที่ละเอียดกว่าเดิมมาก แม้จะยังอยู่ในกามภูมิ คือยังมีความปรารถนาแบบละเอียด แต่ที่นี่เต็มไปด้วยความสงบ ความปลื้มปีติ และกลิ่นอายของธรรม คำว่าดุสิต แปลว่า อันผู้ใดมาอยู่ย่อมเป็นสุข เพราะผู้ที่ได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ คือผู้เปี่ยมด้วยบุญที่ละเอียด อ่อนโยน และใฝ่ธรรม ที่นี่ไม่เพียงงดงามด้วยวิมาน แสงสีและสวนดอกไม้เท่านั้น แต่ยังเป็นแดนแห่งพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ตั้งปณิธานเพื่อการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต พระโพธิสัตว์เจ้าชื่อว่าสิทธัตถะ ก็เคยเสวยทิพยสมบัติอยู่ที่ดุสิต ก่อนจะจุติลงมาบังเกิดในครันพระนางสิริมหามายา ที่นี่จึงเปรียบได้กับศาลาใหญ่แห่งพระธรรม ที่เต็มไปด้วยจิตใจที่ฝักใฝ่ธรรมะ เหนือกว่าทิพย์สมบัติทั้งปวง วิมานในดุสิตไม่ได้อลังการเกินจริง หากแต่งดงามด้วยแสงบุญที่ระยิบระยับเหมือนละอองแก้ว ไม่มีความรุ่มร้อน ไม่มีสิ่งใดฟุ้งซ่าน ไม่มีความฟุ้งเฟ้อ ไม่มีความอยากเอาชนะ มีแต่ความยินดีในบุญผู้อื่น สวนดอกไม้มีแต่กลิ่นแห่งเมตตา ดนตรีมีแต่เสียงแห่งธรรมะ ฟังแล้วเหมือนใจจะโปร่งเบาจนไร้น้ำหนัก เทวดาชั้นนี้สงบ สำรวมและสุขุม แม้จะมีความงามและรัศมีมาก แต่ไม่มีความหลงตน ไม่มีความทะยาน พูดน้อยแต่เข้าใจมาก เพราะสื่อกันด้วยจิต คำที่ใช้ล้วนเปี่ยมด้วยความจริง ความเมตตาและธรรมะ ไม่มีเสียงหัวเราะหยาบ หรือความบันเทิงตื้นๆแบบชั้นล่าง พระไตรปิฎกกล่าวว่า เทวดาชั้นดุสิตเมื่อฟังธรรมจะเปล่งเสียงสาธุพร้อมกันทั้งแดน แม้มิได้นัดหมาย ดุสิตเป็นที่อยู่ของเหล่าพระโพธิสัตว์ก่อนจะมาจุติเป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นที่นี่เปรียบเสมือนสถานพำนักแห่งแสงสว่างที่ยังไม่ฉายลงโลกมนุษย์ ผู้ใดได้มาเกิดในที่นี้ เปรียบเหมือนได้อยู่ร่วมกับความหวังของโลก บางตำนานยังกล่าวว่า เมื่อใดที่พระโพธิสัตว์เตรียมจะจุติ เทวดาชั้นดุสิตทั้งหมดจะเงียบและร่วมกันส่งใจอธิษฐานให้โลกรับแสงธรรม แม้ที่นี่จะยังไม่หลุดพ้นจากวัฏฏะ แต่ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งเร้า มาจากการได้อยู่อย่างสงบ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีใครอิจฉาใคร ไม่มีใครแข่งขันใคร มีแต่จิตที่แผ่เมตตาต่อกัน แม้จะได้เกิดร่วมกับพระโพธิสัตว์ แม้จะเปี่ยมด้วยบุญกุศล หากบุญหมดก็ยังต้องจุติอีกเช่นกัน สวรรค์ชั้นต่อไป ชั้นที่ 5 นิมมานรดี โลกของผู้ไม่ต้องเอื้อมมือคว้า เพราะทุกสิ่งล้วนสำเร็จด้วยจิตปรารถนา ความหมายของชื่อ นิมมานรดี แปลว่า ผู้ยินดีในทิพยสมบัติที่ตนเนรมิตขึ้นเอง เทวดาชั้นนี้ไม่ได้เพียงเสวยสุขในวิมานหรือฟังดนตรีจากสายลม แต่สามารถสร้างวิมานเองได้ด้วยจิต แค่ปรารถนาสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น แค่คิดถึงกลิ่น กลิ่นนั้นก็ลอยมา แค่ระลึกถึงดอกไม้ ดอกไม้ก็โปรยปรายลงมาไม่ขาดสาย ลักษณะของโลกสวรรค์ ไม่มีโรงสร้าง ไม่มีมือลงแรง ไม่มีการแย่งชิง ไม่มีการแข่งขัน มีแต่การเนรมิตและความพอใจในสิ่งที่เกิดจากใจบริสุทธิ์ ท้องฟ้าที่นี่เรืองแสงด้วยสีอ่อนเรื่อคล้ายรุ่งอรุณตลอดกาล ไม่มีเงา ไม่มีรอยหมอง มีแต่ความอ่อนโยนล่องลอยเหมือนหมอกเหนือภูเขา เป็นวังแก้วหรือปราสาทมณี จะเป็นทุ่งหญ้าดาวหรือทะเลสายรุ้ง ทั้งหมดนี้คิดเมื่อใดก็มีเมื่อคิด เทวดาชั้นนี้เป็นอย่างไร เทวดาชั้นนิมมานรดี มีญาณละเอียดสูง จิตสงบมั่น พวกเขาไม่ได้หลงติดในทิพยสมบัติที่สร้างได้ หากแต่เห็นว่าทุกสิ่งล้วนเป็นของชั่วคราว แม้จะวิเศษก็ตาม ใจของเทวดาที่นี่ใสเหมือนแก้ว ไม่มีขอบ ไม่มีความแข็ง เข้าใจกันด้วยจิต เข้าใจธรรม โดยไม่ต้องถกเถียง พระไตรปิฎกบางบทกล่าวว่า เทวดาชั้นนิมมานรดี มิได้ยินดีเพราะสิ่งที่สร้าง หากแต่ยินดีเพราะใจที่ไม่ต้องดิ้นรน ความสุขของชั้นนี้ไม่ใช่เสียงหัวเราะหรือความหรูหรา แต่คือความเบาสบายของจิตที่ไม่มีความอยาก ความรีบ หรือความขุ่นมัว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ล้วนเป็นภาพสะท้อนของจิตที่ใสสะอาด ไม่มีสิ่งใดเบียดเบียน ไม่มีสิ่งใดรบกวน ความลึกของภพภูมิ ในโลกมนุษย์ เราปรารถนาแต่ต้องดิ้นรน ในดาวดึงส์แม้จะมีสมบัติก็ยังต้องอาศัยเทพเจ้าผู้นำ แต่ในนิมมานรดี ไม่มีเจ้า ไม่มีบ่าว ไม่มีใครเหนือกว่าใคร ทุกคนคือผู้สร้างชีวิตตนเอง ด้วยบุญและด้วยจิต แม้จะประณีตขนาดนี้ แต่สวรรค์ชั้นนี้ก็ยังจัดอยู่ในกามาวจรภูมิ คือยังมีความปรารถนาอยู่ แม้จะละเอียดเพียงใด ยังต้องเวียนว่าย ยังต้องจุติหากบุญเสื่อม ในคัมภีร์กล่าวว่า พระอรหันต์บางท่านเคยเกิดในชั้นนิมมานรดีมาก่อน เพราะจิตละเอียดพร้อมแก่การฝึกสติ ปลดความปรารถนาอันประณีตที่สุด และสวรรค์ชั้นที่ 6 ปารานิมมิตวสวัตติ ดินแดนแห่งผู้มีอำนาจเหนือความปรารถนา โดยไม่ต้องลงมือเอง โดยชื่อมีความหมายว่า พารานิมิตตะ มีความหมายว่า ที่ผู้อื่นเนรมิตไว้ให้ วสาวัตติ มีความหมายว่า ผู้มีอำนาจในการเสวยสิ่งที่ผู้อื่นสร้าง รวมกันจึงแปลว่า ผู้มีฤทธิ์เสวยสมบัติที่ผู้อื่นเนรมิตให้ ในชั้นนี้ เทวดาไม่ได้เนรมิตสิ่งวิเศษเอง แต่มีเทวดาชั้นต่ำกว่าเนรมิตถวาย ตนเองเพียงนั่งเฉยๆ ก็ได้รับสิ่งวิเศษ ทั้งรูป เสียง กลิ่น รส ดุจเป็นเจ้าชีวิตที่อยู่เหนือทั้งสวรรค์อื่น ไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องคิด ไม่ต้องกังวล เพราะทุกอย่างผู้อื่นจัดให้ มีปราสาทวิมานลอยเหนือพื้น คล้ายอยู่กลางอากาศ แสงแห่งวิมานในที่นี้ไม่สว่างจนแสบตา แต่เรืองรองเหมือนสายรุ้งในม่านหมอก พื้นวิมานบางแห่งไม่ได้สร้างด้วยแก้วหรือทอง หากแต่เป็นแสงที่กลั่นจากใจที่บริสุทธิ์ กลิ่นดอกไม้ไม่ได้โชยจากต้นไม้ แต่โชยจากการระลึกถึงคุณแห่งธรรม แม้ความเงียบของที่นี่ก็เหมือนเสียงแห่งดนตรี เทวดาที่นี่ไม่มีกิเลสหยาบ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความริษยา เพราะความปรารถนาละเอียดเกินจะมีความอยากที่เร่งเร้า จิตมั่นคง เย็น และเข้าใจในวัฏฏะสงสารอย่างลึกซึ้ง ผู้ครองแดนนี้คือผู้ที่เคยทำบุญแบบไม่มีเงื่อนไข เคยให้ทานโดยไม่หวังผล เคยทำความดีอย่างมั่นคง แม้ไม่มีใครเห็น แต่นี่คือดินแดนของมาร สวรรค์ชั้นนี้คือที่อยู่ของวสวัตตีมาร ผู้ที่ได้ชื่อว่ามาร คือผู้ที่มีฤทธิ์ใหญ่ มีอำนาจปกครอง แต่จิตยังวนเวียนในอำนาจ ความยึดมั่น ความครอบครอง มารในที่นี้มิใช่ภูตผีปีศาจ แต่คือผู้ที่เก่ง ลึก ละเอียด แต่ยังไม่พ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า มารมิได้มีเขา มีหาง หากแต่มีจิตที่ยึดมั่นในความเป็นตัวตนอย่างละเอียดที่สุด ผู้มีบุญละเอียดเท่านั้นจึงมาได้ การเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ต้องอาศัยบุญที่ไม่เพียงบริสุทธิ์ แต่ต้องมั่นคงในศีล และมีจิตเอื้อเฟื้อแก่ผู้อื่นจนถึงที่สุด คือผู้ที่อุทิศชีวิตเพื่อผู้อื่นโดยไม่คิดกลับมาเสวย บางท่านแม้มีฤทธิ์สร้างวิมานเองได้ แต่ยอมละสิทธินั้นเพื่อให้ผู้อื่นมีโอกาสทำแทน ปลายทางของกามาวจรภูมิ ที่นี่คือสวรรค์สูงสุดในหมวดแห่งกามคุณทั้งห้า เป็นปลายสุดของความปรารถนา หลังจากนี้หากจิตหลุดจากความยินดีในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ก็จะก้าวเข้าสู่แดนรูปพรหมที่ไม่มีรูปวัตถุ ไม่มีทิพสมบัติ มีแต่จิตที่บริสุทธิ์มั่นคงเท่านั้น แม้จะเป็นแดนทิพย์สูงสุด แต่ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้ากล่าวเตือนว่า แม้จะเป็นเทวดาในชั้นนี้ ก็ยังไม่พ้นจากวัฏฏะสงสาร หากบุญหมด จิตเสื่อม ก็ยังตกต่ำได้เช่นเดิม สุดท้ายนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ